ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกๆคน คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นแกล้งพี่เคนกันอีกแล้ว ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาปลอมตัวแปลงร่างเป็นเจ้าเพื่อน Rainbow Friend ก็จะมีเจ้า pink เจ้า blue เจ้า green แล้วก็เจ้า orange นะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปหาพี่เคนกันเลยนะ เอาล่ะกันต้องชวิง แล้วก็ไปหาพี่เคนกันดีกว่านะ นี่เลยพี่เคนน่ะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ ตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะ แอบด้อมๆมองๆดูพี่เคนก่อนก็แล้วกัน รู้สึกว่าจะตัดไม้อีกแล้วเนาะนี่เพิ่งจะตัดไม้อย่างเนี้ย เอาเป็นเจ้า pink ก่อนดีกว่าเนาะ เราก็จะชวิงกลายเป็นเจ้า pink ดีกว่านะคะ แปลงร่างเป็นเจ้า pink แล้วค่ะ เอ้ยดูมันเดินดิ <laughs> มันเดินแบบว่าเหมือนครีมเดินได้เลยอะเดินไปหาพี่เคนดีกว่า เขายังไม่รู้ตัวนะว่าเราเป็นเจ้า pink ไปหาเขา เขาอาจจะคิดว่าเป็นแค่ม็อบก็ได้นะ เฮ้ยหวัดดีเพื่อนจีอะจีกระดึบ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 ยังไม่เห็นยังไม่เห็น <laughs> ตัดไม้เพลินนะเด้
ว้าเฮ้ยตัวอะไรตกใจหมดเลยเฮ้ยเจ้าพิงนี่นะอาจีเอ๋ยมายังไงเอ๋ยอย่ามากินพี่เคนนะพี่เคนไม่อร่อยนะมาทำไมเนี่ยเออเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยไปไกลๆเลยว้าเออมันเข้ามาอีกแล้วว่ะเอ้ยใครก็ได้ช่วยทีอาจีเอ้า
ตาเอ๋ เขาอยากเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ ทำไมต้องกลัวเขาด้วย นี่มีของมาให้เอาขนมไปกิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาทาร์ตไปกิน
เฮ้ยของกินเหรอว้าวทาร์ตป๊อปนี่นะอุ้ยมีหลายสีด้วยอุ้ยน่ากินจุง
ทาร์ตบลูเบอร์รี่ นี่มีเค้ก rainbow ด้วยนะ
โอ้โหมีขนมเค้กด้วยเหรอเฮ้ยนี่ไหนอ่ะกินจุนะเนี่ยดูดิพกอะไรมาเยอะแยะเนี่ยกินคนเดียวเหรอโอ้โหมาพี่เคนช่วยกิน
ทำไมเกรงใจก็กินเลยนะ โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยว เออแบ่งกันมั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังหิวเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
อืมอร่อยห่ออุ้ยของดีไม่แบ่งใครฮ่าโอ้ขอบคุณนะมีตั้งหลายสีเนี่ย
เออกินคนเดียวสี่ปอนด์เลยเหรอ โอ้ กินเยอะแบบนี้ลดละลายแน่นอน
โอ้ยคราวนี้พี่เคนก็มีของกินแล้ว
กินแล้วละลายแบบนี้ใครจะไปเลี้ยงไหวเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะเนี่ยอุ้ยต้น cherry blossom เหรอโอ้โหพี่เคนกำลังหาของกินอยู่พอดีเลยอุ้ยขอบคุณนะโอ้โหนี่ไหนปลูกต้นไม้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว cherry blossom <laughs> เยอะเยอะเอาไปสร้างบ้านก็ได้นะ
ว้าว นึกว่าจะกินเก่งอย่างเดียววะเนี่ยเห็นชอบกินคนนะเออแต่อย่ามากินพี่เคนนะเออโอ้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 ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอุ้ยเกือบตุยนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมต้นไม้โตตรงนี้เนี่ย
กำลังหิวอยู่พอดีเลย <laughs> เอานิ้วลั่น ทำไมอยู่แถวนี้ทำไมอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเออเออเออเฮ้ยอย่าแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
หายเยอะไปหน่อยเด้
ถ่ายทำอะไรเนี่ยโอ้โหปลูกก็ปลูกตรงนู้นนี่ที่กว้างขวางมาปลูกอะไรข้างหลังพี่เคนเนี่ย
อ๋อลูกมันใหญ่ดีเนาะ
ตาไม่ดีหรือไงเห็นตาก็ใหญ่นะ
มันเหมือนลูกแอปเปิ้ลเลยอ่ะ แต่มันคือเชอร์รี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่นายกินได้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้ามันของพี่เคนนะทำไมกินนะอ้าวเฮ้ยอ้าโอ้โอ้โอ้ยมันเขมือบช้างมาแล้วอ่ะเฮ้ยบ้าไปแล้วคำเดียวหมดเลยเหรออุ้ย
กินได้ดิอร่อยอ่ะ ฉันกินให้ดูกำลังหิวเลยนะ นี่กินช้างด้วย กินได้แม้กระทั่งช้างนะ เชือดช้างให้ลิงดู
อุ้ยท่าไม่ค่อยดีแล้วโอ้ยนั่นมันช้างเลยนะช้างก็ใจดีนะไปกินเขาทำไมอ่ะ
ก็มันหิวว่าไม่อิ่มอ่ะงั้นกินช้างอีกตัวดีกว่า
เอาไปไหนเดี๋ยวเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช้างหนีไปคุณช้างเอาเฮ้ย
ยำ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 
โอ้ไม่
กินชาวบ้านต่อดีกว่ากำลังหิวพอดีเลยคุณชาวบ้าน
โอ้โหกินช้างหมดตัวเลยเหรอเฮ้ยนั่นมันคุณชาวบ้านเดี๋ยวโอ้โหหมดกัน
ขอกินหน่อยคุณชาวบ้าน
เดี๋ยวคุณชาวบ้านคุณชาวบ้านเดี๋ยวก่อนโอ้โหตายหมดเลยแย่แล้วทุกคนหนีไปแล้วจะพิงมันบ้าไปแล้วเอ้ยหยุดหยุดคุณโกเลมช่วยปกป้องหมู่บ้านที
โอ้ยน้องช้างขอกินอีกตัวเลยนะ กินโกเลมก็ดีเหมือนกันรสช เหล็กจริงๆเนี่ย
เอาเฮ้ยโอ้โหพังเลยเฮ้ยเอาแต่ได้เหล็กนะ
อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยอืม
ว้าวดีจุงเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยไอ้เจ้าพิงออกไปจากนี่นะหมู่บ้านพี่เคนพังหมดแล้วเนี่ย
กรอบกำลังดีเลยนะ ให้คุณชาวบ้านเหมาให้หมดหมู่บ้านเลย
เฮ้ย แย่แล้วโอ้โหคุณชาวบ้านว้าอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าเดี๋ยวมันกินพี่เคนแน่เนี่ยตายแล้วหมดหมู่บ้านพอดีเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มาสร้างความปั่นป่วนกันนะ เอาไปซะแล้วเหรอ อย่าเพิ่งไปดิเราก็ไปมั่งดิ
โอ้ยมันแปลกจริงๆเลยมันมาจากไหนกันแล้วเนี่ย
เปลี่ยนร่างดีกว่าถอยกันถอยกันรู้สึกว่าเจ้าพิงค์อยู่นานไปแล้วนะ เจ้าชมพู นายนี่เป็นเอเลี่ยนใช้ได้นะเนี่ย
กะจะเก็บทุนชาวบ้านไว้ขายของซะหน่อยอะ
โอ้ย กำลังตกปลาอยู่เหรอ
ไม่เหลือใครให้ขายของแล้วเนี่ยโอ้เซ็งจุงเบยสงสัยต้องย้ายหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ยปลาก็ตกไม่ได้อะ
ไอ้ นี่ปลาปิ้งปลาเผาปลาเผา
เฮ้ยเอาอะไรเฮ้ยตกปลาได้ปลาเผาเฉย
อยากได้ปลาเผาป้าพร้อมกินเลยนะ
โอ้ยเนี่ยปลาเผาเสียบไม้นะโอ้โห
ปลาปิ้งปลาปิ้ง
โรยเกลือได้ปะเนี่ยอุ้ยน่ากินจุงเบยโอ้โหไหนลองกินดิ
ปลาเสียบไม้
ว้าวสุดยอดอุ้ยเค็มปลาแรมปลาแรม
พอเห็นแกกินจริงๆนะเราเนี่ยเอาช้างไป
ว้าอร่อยจุงว้าเฮ้ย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 เจ้าช้างน้ำมาจากไหนเนี่ยโอ้ยแปลกจุงเบยไหนร้อนเหรอทำไมถึงไปว่ายน้ำอย่างนั้นน่ะ
เอาช้างน้ำ เนี่ย มีช้างน้ำด้วยเห็นเปล่า นี่ มดแดงไฟ
เอาเฮ้ยอะไรนะเออมมมมมดมาจากไหนเนี่ยเอออย่าเข้ามานะโอ้โหมากันเต็มเลยเอ้ยนี่พวกไหนไปทำรังอยู่ใต้น้ำหรือไงกันเนี่ยโอ้ยหยุดหยุดอู้อู้
มาอีกแล้ว เจ็บสองเท่าเจ็บสองเท่า
อู้อู้จะตุยแล้วเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยจะบดพวกนี้มาจากไหนกันแล้วเนี่ย
กะว่าจะแปลงร่างเป็นเจ้าบลูดีกว่ามา
โอ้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 ยน้ำนี่มันอะไรกันนะแปลกจุงเบย
เอาละเจ้าพิงค์หายไปแล้วอ่ะเอา
อยู่ดีๆก็มีปลาปิ้งอยู่ดีๆก็มีช้างแล้วมดมันโผล่มาจากไหนเนี่ย
ลงน้ำเฉย มันไม่กล้าลงน้ำ
เดี๋ยวมาไม่ได้ดิ <laughs> จำน้ำหน้าจะมดบ้า
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เป็นแค่มดจะมาถือกับพี่เคนเหรอ
ครับเราแปลงร่างเป็นเจ้าบลูแล้ว
ดื้อดื้อดื้อแน่จริงก็มาดิเฮ้ออะไรเออ
ไอ้หวัดดีเพื่อน
เออเจ้าโบยักษ์โอ้มาจากไหนเนี่ยเออ
ไม่ต้องกลัว อยากเป็นเพื่อนด้วยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
เออเอออย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเอ้ยนี่มันหัวโจกนี่นะเอ้ยเจ้าเรนโบว์เฟนเอ้ยแย่แล้ว
น้ำลายหกเลย อืมไปไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้จะไปไหนอ่ะรอกันด้วยดิ
เฮ้ยเอาอาหารไป นี่เนี่ยเอาท้าไปเอาท้าไปอย่าตามพี่เคนมานี่เนี่ยนี่เนี่ยปาทิ้งเลย
อ๋อ มีการหย่อนอาหารล่ออีกต่างหาก
นี่เอาอาหารไว้ให้เลยอ้าว
ล่อด้วยขนม
เฮ้ยเฮ้ยได้ผลแฮะ
กินหน่อยก็ได้
เฮ้ยมันกินท้าด้วยเหรอเฮ้ยชอบท้าใช่เหรอนี่ไงพี่เคนเอามีอีกมีอีกนี่
กินให้เขาหน่อยกำลังหิวอยู่พอดีเลย ชอบทุกอย่างที่เป็นของกินนั่นแหละ
มีหน้าล่ะจะพิงให้มาเต็มเลยพวกเรนโบว์เฟนชอบกินทาร์ตป๊อปนี่เองเหรอว้าดีจุงเลยอันนี้เอาไปอีกเอาไปอีกเนี่ยไปเยอะเลยอย่ามากินพี่เคนนะ
มีอาหารเม็ดก็จะดีนะ โอ้ โอ้ยให้เยอะเกินไปเปล่า
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะน้ำลายหกเลยเหรอ
มีมัชเมลโล่ด้วยเหรอ
โอ้ยขอกินด้วยดิ โอ้ยเกือบตายนะเมื่อกี้นึกว่าจะตุยมาดีเรามีขนมอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ฉันคือเรนโบว์เฟนบลูไง
โอ้ยนี่เราญาติดีกันแล้วเหรออ่าใครยังชั่ว
ใช่เราแยกดีกันชั่วคราวนะ
นึกว่าพี่เคนจะตายซะแล้วเนี่ยโอ้ย
ไปไหนไปด้วย ช่วยสองบาท
ไปตกปลาต่อดีกว่า
อย่าเพิ่งตกปลาเลย
ของกินก็กำลังจะหมดนะ
ตกทำไมของกินเยอะแยะ
กะว่าจะมีของกินอยู่อะเนี่ยดูดิเจ้าโบมาปล้นของกินไปหมดเลยอะตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ไม่รู้จักทำมาหากินเองนะเนี่ย
อ๋อแบ่งให้เขาหมดใช่เปล่า อ่า เราต้องตอบแทนเขาหน่อยนะ มีชุดเก่าใหม่ให้เขาด้วยแหละ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจซะจริงทำไมปลาไม่กินเหยื่อ
เดี๋ยวกันใจเย็นๆมันเดินขึ้นช้า เอ้ยเดี๋ยวมันเดินในน้ำไม่ค่อยสะดวก
โอ้ ดูดิตกอะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยเวลาเดินเสียงมันดังตึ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 งน่าดูเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ้าบูอย่าเข้ามาโอ้ดูดิทำตาตื่นหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แถว้นี้อยู่
มาทำไมเนี่ยโอ ไปเก็บกระบองเพชรก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปฆ่ามดโอ้โหอะไรเนี่ยใบมดข้างหน้าเต็มเลยเนี่ยโอ้ยยังจะมีอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว วางของไว้ให้กันมีของขวัญจะให้
ทำไมทะเลทรายมันมดเยอะขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะวางชุดเกราะแคนดี้ให้พี่เคนเนาะแล้วก็แถมระเบิด
เฮ้ยนี่แน่นี่อืมอืมนี่แน่นี่
ที เอ็น ทีไว้ให้ด้วย เฮ้ยมีระเบิดที เอ็น ที สักอย่างพี่เคนน่าจะชอบ ที เอ็น ทีเนี่ย
อ้าวเจ้าบลูเนี่ยทำอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยมีกล่องอะไรด้วยเหรอ
มีของให้อ่ะ
อะไรอ่ะไหนลองดูดิมีปุ่มด้วยเหรอเออเออมดมาจากไหนเนี่ยโอ้โอ้โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเออโอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลยเฮ้ยนี่นาย
นั่นไงเปิดดูดิ เอาเอามดกัดอีกแล้ว ชอบไม่ใช่หรอของขวัญน่ะ
เจ้าบลูนายฆ่ามดได้ด้วยเหรอโอ้ยขอบคุณนะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย นี่นี่มานี่เรามีของขวัญให้นะ
โอ้นิสัยดีจุงเบยเขายังช่วยนะ
มีทีเอ็นทีมาให้ด้วยล่ะ
ให้ขนมไม่เสียข้าวสุกวะเนี่ย
อยากได้ ที เอ็นทีใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีหมวกด้วยเหรอ
นี่ชุดก่อนนะ
เฮ้ยแปลกจุงเบย
ชุดเกราะแคนดี้
นี่เจ้าบูอย่าบอกนะว่านายวางกล่องให้พี่เคนเหรอเนี่ยโอ้ยขอบคุณนะว่าแต่ว่าทำไมไม่ให้กันดีๆล่ะโอ้ย
ใช่ คนพิเศษอ่ะ
กางเกงแคนดี้ก็สวยเออเออ ที เอ็น ที ว้ามาจากไหนโอ้โห ที เอ็น ที ไม่เอาโอ้ยเจ้าบูบ้านายใส่เข้าไปในกล่องทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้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 โดนปลาโอ้โหเต็มพุงเลย
อ้าว นึกว่าชอบทีเอ็นที ให้ดีๆไม่ชอบ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอ้ยเกือบตายแน่โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยเจ้าบูนายอย่าบอกนะว่านายร่วมมือกับเจ้าซอมบี้นะ
ไปเก็บของดิ ไปเก็บของแล้ว
อ้าว เรียบร้อยละโอ้ขอบคุณนะ
ใครได้ญาติดีกับซอมบี้น้ำอ่ะ
ไหนลองดูดิโอ้โหของแหกยังเนี่ย
จมน้ำอีกอ่ะ
อุ้ยของยังอยู่ด้วย
เก็บให้หมดเลยนะเก็บให้หมด
โอ้ชุดเกราะแคนดี้นี่นาอุ้ยสีสวยจังเลยสมแล้วที่เป็น rainbow friend นะเนี่ยดูสิ
เนี่ยชอบปะล่ะ
โอ้กอดสวยสวย
ไหนลองเทสดิ
อุ้ยมีดาบด้วยเหรอ
แข็งแกร่งจริงเปล่านี่นะ
โอ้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 ยนายทำอะไรเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาใส่พี่เคนทำไมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอเอ้ยขนมหมดแล้วเหรอเดี๋ยวโอ้โหของพี่เคนก็ไม่มีด้วยหยุดหยุดจะปาทำไมว้าวโอ้โห
ทดสอบชุดเกราะ ทดสอบว่ามันแข็งแกร่งจริงเปล่าชุดเกราะของนายอ่ะ ลองของลองของ
เกือบตุยเนี่ย
ฮัลโหลไปซะละ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ว่าจะเล่นด้วยซะหน่อยต่อเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราไปแปลงร่างเป็นตัวอื่นดีกว่าตัวนี้ไม่ work แล้วอะรู้สึกว่ามันวิ่งลำบากกันนะเนี่ยดูดิถือของก็ลำบากด้วยโอเคเป็นเจ้าส้มดีกว่าเนาะเป็นเจ้า orange ดีกว่าช่วยพี่เคนสร้างบ้านก็ดีกว่าเหมือนกันนะเนี่ยไปดูดิไปดูดิกำลังทำอะไรอยู่นี่หรือว่าช่วยเขาสร้างบ้านดีเนี่ย
เออ เออเจ้าส้มมาโอ้โหแย่แล้วไอ้ตัวนี้ของจริงนะเนี่ยอุ้ยเข้าบ้านกันดีกว่าอุ้ยมันกินคนนี่นะไอ้เจ้าส้มเนี่ยอุ้ยน่ากลัวจังวะเออมันเจาะกระจกแล้วมันกินบ้านมาแล้วอ่ะบ้าบ้าไปแล้วนี่นี่นะนี่นะโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วครับโอ้โหบ้านพี่เคนพังแล้วมา
ไอ้วิ่งไววิ่งไว ไอ้นักวิ่งนักวิ่ง เฮ้ยทางนี้ กำลังหิวกำลังหิว วิ่งมาไกลใช้พลังงานเยอะ
เอาหลังไหนดีหลังไหนดีหลังนี้นะเออหลังนู้นละกันโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วครับโอ้โห
เอาหลังไหนเอาสักหลัง ไอเอาสักหลังนึงดีโอ้ยหลายใจจริงๆเลย
นี่เจ้าส้มมาทำไมเนี่ยนี่มันกลายเป็นหมู่บ้านร้างหมดแล้วนะไม่มีใครให้นายกินหรอก
อยู่คนเดียวจะเอากี่หลังเนี่ย
หมู่บ้านนี่เหลือพี่เคนคนเดียวแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเขาสร้างบ้านให้นะ
โอ้ตายแล้วเรนโบว์เฟนมันดุขนาดนี้เนี่ย
ได้ข่าวว่าอยากได้บ้านซากุระอีกแล้วไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอ้าวทำอะไรอ่ะ
นี่บ้านซากุระสีชมพูนะ
เฮ้ย บล็อกไม้สีชมพูเหรอโอ้สวยจุง
กระจกสีแดงด้วยแหละนี่กระจกลายอิฐด้วยนะ
โอ้ยอย่าบอกนะว่านายจะสร้างบ้านให้พี่เคนเหรอเนี่ยโอ้โห
นี่เห็นเปล่า
ใจดีจุง
กระจกลายอิฐเนี่ย
โอ้โห ลายสวยสวยเออแต่เดี๋ยวกันนะพี่เคนเป็นผู้ชายนะเออขอสีที่มันมาดแมนกว่านี้หน่อยได้ไหมบ้านชมพูมันจะไม่ไหวอะเนี่ยมันเหมือนคนกำลัง
ต้อนรับฮาโลวีนเลยนะ ไม่ได้ไฟบังคับ
in love เลยอะ
เราต้องบังคับเขาชอบสีนี้
มาเดี๋ยวพี่เคนไปเอาของกันนะ อ่าสงสัยต้องย้ายสำมะโนครัวล่ะอ๋อย้ายกล่องเออโอ้ตกใจหมดเลยเอ้ยนายมาทำอะไรข้างหลังลับๆล่อๆเนี่ย
ไปเอาอะไรอ่ะ เอาเตียงเหรอ มาดูไงว่าทำอะไรอ่ะ
แปลก
ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ตกใจหมดเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวหัวใจก็วายพอดี
โอ้นี่แบบไม่ค่อยอยากจะย้ายเลยเนี่ยดูดิ
นึกว่าจะมากินพี่เคนซะอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยังสร้างไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขุดพื้นก่อนเอาพื้นลายอะไรดีนะอืมเอาบล็อกอะไรดีเอาบล็อกหินก็แล้วกัน
เฮ้ย เดี๋ยวสร้างให้
อ่าเรามีหินเต็มเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิโหย
ขุดแป๊บขุดแป๊บ
นี่ข้ามขั้นตอนนี้เนี่ย เอิมเดี๋ยวเอาเป็นหลอดไฟเจ้ากบน้อยดีกว่าเนาะ
โอ้โห เผลอแป๊บเดียวดูหลังคาดิโอ้โหนี่มันอะไรกันนะเนี่ยสวยจุง
เอา fog light แล้วกัน
เฮ้ยนี่พื้นเหรอโอ้สวยจุงเบยโอ้ขอบคุณนะเจ้าส้มโอ้โหนี่นายนิสัยดีกว่าที่คิดนะเนี่ยไม่นึกเลยว่านายจะเป็นคนดีขนาดนี้นะ
สว่างสว่างหน่อยนะ ใช่ ไม่ดีเหรอ มันสว่างดีออก นี่ถึงกับย้ายเตียงมาอยู่เลยเหรอ
โอ้ว้าวว้าวเก็บของแป๊บ
นี่เป็นรูปหัวใจเลยนะ เห็นเปล่า
ว้า นี่อย่าบอกนะว่านายมันหลงรักพี่เคนเนี่ยเออนายเป็นตัวผู้หรือตัวเมียกันแน่นะเพิ่มเริ่มสงสัยแล้ว
อ๋อเขาเป็นผู้หญิง
ทำบ้านรูปหัวใจให้ด้วยเหรอเออเออเฮ้ยเจ้ามดนี่แน่นี่เนี่ยอุ้ยแถวนี้มดเยอะจุงเบยพี่เคนว่าจะย้ายหมู่บ้านซะหน่อยอ่ะ
เขาเป็นเวอร์ชันผู้หญิง แต่มดเยอะดิมันหวานชุดก่อนมันหวานมดขึ้นเปล่า
ถ้าอย่างนั้นพี่เคนไม่ต้องย้ายเนาะเดี๋ยวต้องไปพายเรือพาคุณชาวบ้านมาทำตามชาวบ้านแล้วล่ะเนี่ยตอนนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้วอ่ะอ้าว
โอ้ย ยังจะไหวอีกเหรอเพื่อนไม่เยอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเต่าเต่ามาจากไหนเฮ้ยเต่าไม่เอานี่มันบ้านพี่เคนนะไม่ใช่สวนสัตว์ซะหน่อยเอาเต่ามาทำไมเนี่ย
ก็ก็เห็นไม่มีเพื่อนอ่ะเอาน้องแอนเลไปเพิ่มด้วย
เอาเฮ้ยอะไรก็มาเดี๋ยวไอ้เจ้าตัวนี้มันขโมยของนะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้น้องช่วยถือของไงน้องช่วยถือของเอาเต่าไปเพิ่มมา
โอ้ยมาทำไมเนี่ยมาทำไมเยอะเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วกลายเป็นสวนสัตว์ไปแล้วเดี๋ยวนี่มันบ้านพี่เคนเดี๋ยวหยุด
เต่าดำไง แล้วชอบเต่าไม่ใช่หรอ
หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้โหเต็มบ้านเลยโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้ว
มันยังเยอะไม่พอหรอ
เฮ้ยโอ้ตายแล้วหยุดไอ้เจ้าส้มบ้านี่ไหนไปพาเพื่อนมาจากไหนกันเนี่ยพามาหมดแม่น้ำเลยวะเนี่ย
เอ้ยแบ่งๆกันอยู่ดิ เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ สนุกดีออกอยู่กันหลายๆคนเนี่ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยนี่ไหนข้าวเลยเนี่ยเฮ้ยมันกินเต่าคำเดียวตายเลยอ่ะนี่อย่าบอกนะว่า
แล้วมันหิวแล้วอ่ะ อาตอนนี้เริ่มหิวอ่ะ
มันเรียกพวกมาแล้วมันมากินพวกเดียวกันเองเหรอเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะตัวอะไรเนี่ย
รู้สึกว่ามันจะหิวเล็กน้อยนะ หิวเล็กน้อยถึงปานกลางนะเอ้า
โอ้อ้าวเฮ้อเออตายเลยโอ้ไม่
เอาเฮ้ย เฮ้ย สะกิดนิดนึงก็ไม่ได้หรอ
เฮ้ยไหนว่าเราเป็นพวกกันนะไหนว่าเรารักกันนะเจ้าส้มดูดิแล้วบ้านรูปหัวใจของเราอ่ะ
เฮ้ยสะกิดนิดนึงก็ถึงกับตายเลยเหรอ
โอ้ดูไม่เหลืออะไรเลยเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะเออเออเดี๋ยวบ้านพี่เคนเออเออเออตายเลยหยุดนี่นายทำอะไรของนายเนี่ยโอ้ไม
อ๋อครับ เฮ้ยนี่นะ เบิร์ดกะโห่ลกเลย ไปดีกว่า ไปก่อนไปก่อนไปเป็นเจ้าเขียวหรือว่าเจ้ากรีนดีกว่าเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นเจ้ากรีนแล้ว เฮ้ยแต่ว่ามันตาบอดนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวใครก็ได้ ช่วยเอาไฟฉายมาหน่อยที เอาไฟฉายหน่อย เฮ้ยรู้สึกว่าตามัวหมองมากเลย มืดมนเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะถึงบ้านไหมเนี่ยวันเนี้ย
สงสัยต้องย้ายหมู่บ้านจริงๆซะละอุตส่าห์มีบ้านสวยๆแล้วเนี่ยเอ๊ะอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยหวัดดีพักพวก โยมแมนโยมแมน
นั่นนั่นนั่นมันเจ้าเกรนี่นะเจ้าเก่าเยอะเฮ้ยเรายังเจอเขาที่แล้วมากันอะไรอย่างเงี้ยว้าคือโอ้โอ้ตายเลยโอ้ไม่
หาเรามองไม่เห็นค่ะ มองไม่เห็นนะอีล่อนน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่มันตั้งใจมากินพี่เคนชัดๆเลยเหรอเนี่ยอุ้ยไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
มองไม่เห็นไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ยตามกลิ่นไปก่อน ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่นะ
เฮ้ย จำได้ว่ามันตาบอดที่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อนตรงต้นไม้นั่นก่อนแล้วกัน
ตาบอดแต่ใจไม่บอดนะ
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้นี่ไงเจอแล้วเฮ้ยต้นบลอสซัมนี่นายเจอเนี่ยเดี๋ยวเจอดีแน่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านายมองไม่เห็นพี่แคนนะเดี๋ยวจะคอยไปตุ๋ยข้างหลังนะ
นี่ เห็นมือเปล่าเห็นมือเปล่า มือกับเส้นสปาเกตตี้ นึกว่าจะไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย มันไม่เห็นจริงๆด้วยเฮ้ยได้ผลได้ผลเฮ้ยเรามันหันหลังนะไปตุ๋ยเออโอ้ว้า
อ่า ตีด้วยกระบองเพชรเลยนี่แน่
ตายเลยไหนว่าไม่เห็นนะเนี่ยโอ้โหของเกลี้ยงเลย
เขาแกล้งไม่เห็นต่างหากล่ะ
โอ้ไม่อยู่ไม่ได้แล้วที่นี่ไปละครับโอ้ยเรนโบว์เฟนมันเถื่อนเหลือเกินเออเอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยไปเลยไปให้พ้นเลยนะไอ้เจ้าเขียวบ้าโอ้ยไปให้พ้นเลยพวกนี้อยู่ไว้ใจไม่ได้เลยอุ้ย
มันก็พอจะเห็นสลัวสลัวอยู่นะ หาลงน้ำเหรอคิดว่าลงน้ำไม่ได้เหรอ นี่ว่ายน้ำได้ด้วยนะ นี่เดินได้เห็นเปล่า
มันว่ายน้ำไม่ได้นี่นะ <laughs> สมน้ำหน้า
ใครบอกว่าว่ายไม่ได้ก็นะ
เอ เออเออตายแล้วโอ้ไม
เป็นไงส่งไปเกิดใหม่ละเกิดใหม่กี่รอบแล้วเนี่ย
่ ตัวเอ้ยของกระจายหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแกล้งเขาแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ก็แปลงร่างไปทั้งหมดสี่ตัวแล้วแหละน่าจะพอแล้วเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเขาตุยเย่เขาจะร้องไห้อะนะว่าทำไมแบบชีวิตถึงได้กลั่นแกล้งเขาขนาดนี้ขนาดเขาสู้ชีวิตขนาดนี้นะเขายังโดนชีวิตสู้กลับมาโดนเจ้าเรนโบว์เฟรนสู้กลับอีกต่างหากนะเนี่ยโอเคถ้างั้นก็แกล้งเขาไว้แค่นี้ก่อนเนาะก็โอเคค่ะถ้าชอบคลิปแกล้งพี่เคนแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อแนวเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย